มึงถ่ายไปเถอะ มึงถ่ายกูทำไม
นาทีเดือดเมื่อหนุ่มหัวร้อนโมโหผู้หญิงมาขยับรถมอเตอร์ไซค์หลังจบคอนเสิร์ต ปรี่กระโดดต่อยหน้า เบ้าตาเขียว เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาบริเวณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี ผู้หญิงที่โดนต่อยหน้า เธอมาดูคอนเสิร์ตกับแฟน แต่พอหลังคอนเสิร์ตจบกำลังจะกลับบ้าน มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งมาจอดขวางไว้ เธอจึงไปขยับรถคันนั้นออก แต่ปรากฏว่าเจ้าของรถคันนั้นเป็นชายร่างท้วม เดินมาด่า ถามว่าจะขยับรถทำไม ขนาดแฟนของเธอที่มาด้วย ยกมือไหว้ขอโทษก็แล้ว แต่ชายหัวร้อนก็ยังกระโดดต่อยหน้าเธอ จนได้รับบาดเจ็บ
มึงถ่ายกูทำไม มึงถ่ายกูทำไม
เนี่ยอันเนี้ยมือเขาที่ต่อยหนูอ่ะ
ที่เขาถามว่ามึงทำอะไรแล้ว
อ่ะแล้วเขาต่อยเสร็จปุ๊บแล้วคลิปมันดับไปเลยอ่ะก็เนี่ยอันเนี้ย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ว่าเขาปัดโทรศัพท์หนูก็คือหลังจากที่ว่าหนูผลักเขาเพราะว่าเขาจะเตะแฟนหนู ตอนแฟนหนูล้มอ่ะ
อ๋อที่เขาปัดโทรศัพท์นั่นนะ
มันตัวใหญ่นะแบบนี้
ตัวใหญ่
โหพี่แล้วแฟนหนูตัวนิดเดียวไงสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วแหละคลิปที่สองหนูก็เลยโดนเบ้าเบ้าขวาตรงนี้ ทีนี้เสร็จปุ๊บ เขาก็เหมือนแบบว่าแฟนหนูอ่ะมันเห็นมันเห็นว่าเขาอ่ะ มาทำหนูแฟนหนูมันก็เลยวิ่งเข้ามาทีนี้มันลื่นลื่นแล้วแบบว่ามันก็ล้ม และพอมันล้มไปเสร็จปุ๊บเขาอ่ะจะมาเตะแฟนหนูด้วยทีนี้หนูก็เลยผลักเขาออก ผลักเขาออกเสร็จหนูอ่ะก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอามาถ่ายคลิปว่าเอ้ย พี่ก็คือตามในคลิปเลยค่ะที่ว่าเขาสะบัด อ่าสะบัดมือมาปัดโทรศัพท์หนูอ่ะนั่นแหละแล้วพี่คนที่ว่าอยู่แถวนั้นอ่ะเขาก็เลยวิ่งเข้ามาช่วยว่าแบบมึงทำผู้หญิงทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เราถูกต่อยตรงไหน
ก็
ได้ถูกเขาต่อยไหม
เนี่ยค่ะก็ต่อยตาใช่
แล้วก็ ต่อยที
ทีเดียวค่ะ
ต่อยทีเดียว
ใช่ค่ะ ทีเดียวก็คือเนี่ยมันก็จะเขียวๆตรงช่วงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
พี่ถามหน่อยเข้ามากี่คน
อ่ามากับเพื่อนอีกคนนึงแต่เพื่อนเขาดีพี่เพื่อนเขาก็คือห้ามอ่ะแล้วก็แบบเขาไม่ได้ยุ่งไม่ได้อะไรเลยอ่ะเขาห้ามเลยแหละแต่คือเหมือนว่าเขาก็ไม่ฟังอ่ะคือกำลังจะออกกำลังจะกลับบ้านแล้วอะค่ะ
ไม่เกี่ยวกับงานเลยเนาะ
ใช่ไม่เกี่ยวกับงานเลยกำลังจะเอามอไซค์ออก แยกกับเพื่อนแล้วไปอีกทางนึงก็เลยมากับแฟน
อืม
แล้วหนูอ่ะเป็นคนขยับรถเองหนูยอมรับเลย คือแฟนหนูมันยังไปคุยกับพี่เบียร์ช้างอยู่เลยว่าพี่มีของแถมอะไรให้ผมไหมครับแต่หนูอ่ะหนูเดินไปขยับรถเองพี่เขาเดินมาพอดีพอเขาเห็นเท่านั้นแหละเขาก็ด่าหนูเลย
เขาคิดว่าเขาเมาไหมล่ะ
ก็น่าจะประมาณหนึ่งอะค่ะ
เมาเมามาก
เพราะว่าถ้าเกิดเขาพูดว่า ตอนเช้าเขาโทรหาหนูแล้วเขาพูดว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยมันมันไม่ใช่แล้วพี่จริง
แล้วแล้วเขาโทรมาทำไม
เขาก็เหมือนแบบโทรมาถามว่า ผมจำอะไรไม่ได้เลยพี่เป็นไงมั่ง
อ๋อ
แบบอาการเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ประมาณนี้หนูก็เลยบอกว่าเออก็เดี๋ยวรอผลตรวจค่ะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวให้ทางตำรวจเอ่อโทรไปแจ้ง
อืมแล้วเขาว่าไง
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะเขาก็บอกว่าเออมีอะไรก็ติดต่อเขามาเขาก็พูดประมาณนี้อืม
อืมรู้ไหมเขาทำงานอะไรคนเนี้ย
รู้ค่ะบริษัทขนส่ง
อ๋ออยู่ขนส่งด้วย
ใช่ เพราะหนูมีอ่ารู้บ้านมีทะเบียนบ้านมีอะไรของเขามีบัตรประชาชนของเขาหมด
แล้วเดี๋ยวพอเสร็จนี่จะไปแจ้งความต่อ
ใช่ค่ะ
ไปโรงพักเนาะ
ใช่
มีอะไรที่พูดอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ แค่แค่ทำหนูทำไมพี่หนูทำแค่นี้